เป็นภาพประวัติศาสตร์โคมลอยแฟนซีของจังหวัด
เข้ามาเลยครับมา โอเค
เออมา
ลำพูนเลยนะครับ เพื่อนๆจะไม่มีโอกาสได้เห็นแบบนี้นะครับ
โอโต้กี้
เพราะว่าทุกปีจะปล่อยไปเลยนะครับ
เอาเปิดว่าเซอร์
ทุกปีจะปล่อยไปเลยแล้วก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นแบบนี้นะครับ
อ่ะ ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ห้องกันใจเย็นครับ
สวยมากครับภาพนี้ครับ
โอเคนะครับพร้อมนะครับเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
เออ นี่เหรอ แม่นหมด
อ่าขึ้น อ่าเดี๋ยวจงตักขึ้นทางบุญพร้อมขึ้นหน่อยขยับเข้ามาหาท่านนายกหน่อยเด้อเราได้มาดูควัน
เออ
มาดูงานโคมแฟนซ
นะครับโดยใช้อันีนี้
เมืองลำพูนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป่า
นะครับ
ครับอันนี้จะเข้าไปดูเลยครับ
มากันพร้อม
ครับ อันนี้เราจะ
ฟ้ามืดเลยนะครับ
สาธิตแค่นี้
ไม่มาลุ้นกันว่าฝนจะตก
นะครับแต่ให้มัน
ก่อนหรือเปล่าครับ
มันใหญ่นะครับซึ่งในส่วนของอ่าอีกยี่สิบลูกนะครับเราก็จะสาธิตแบบนี้ก่อนนะครับฉะนั้นนายกจะถ่ายรูปได้ไหมเริ่มแล้วกันได้เลยเนาะมามาเลยนะครับมา
นายกเจ้านายก
มามาเกาหลีเนาะ
เสียดายนะครับ เสียดายปีนี้
ว่าคนขึ้นจะ
แอล
ไม่มี
ไหนนะ
ลำพูนใช้มือขวา
การปล่อยขึ้นไป
อ่า
ครับ
นะครับ ผมสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าการท่าไม่อนุญาตให้ปล่อยขึ้นนะครับ
โอเคเสร็จหมดแล้วเนาะ โอเคครับก็พิธีเปิดก็เปิดละ We have to think about the
แค่เป่าลมแล้วก็เ ป่าควันเข้าไปแล้วก็
the โคมลอย You have to speak
ผมไม่แน่ใจว่าจะ ตัดสินกันยังไงนะครับ
for the people.
ปีนี้เพราะว่าไม่มีการปล่อยขึ้นบนฟ้านะครับ
어, 네. 네. <laughs> 네, 어, 저희는 광주에서 온, 네, 팀입니다. 저희 람푸시 러이크라트
ครับที่เราจะ
ตัวนี้คือประมาณห้าร้อยแผ่นนะครับมาดูว่า
ต้องใช้ ธรรมชาติใช้ธรรมชาติกับโซล่า
จะเป็นตัวอะไรแล้วสวยงามไหมครับ
อ่าเราเริ่มปึงขึ้นปึงขึ้นนะครับถ้ามันมีหอยหัวหอยเอกต่างๆเนี่ยมันก็จะมาขึ้นเนาะฉะนั้น
จะใช้ไฟนะครับใช้ไฟแล้วก็
ซึ่งกติกาเอาเอากระจายมาเลยหมูเขา
เอาควันจากไฟนะครับ
อ่ากำไว้เดี๋ยวที่
ตอนแรกจะใช้ไฟจุดแล้วก็เอาควันจากไฟแล้วก็พัดลมเป่านะครับ
ถ้าเซ็ตก่อนเขาก็ย้ายไป
อ่าเนอะอ่าโชว์เลย
ฟ้ามืดนะครับวันนี้
ไปก่อนอยู่ด้านในก็กินคนกันเนอะ
จุดไฟแข่งกับฝน
อยู่มันเหมือน
กับฝนไปนะครับ ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ
คณะกรรมการนะครับโปรดทราบนะครับนี่หมายเลขหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่มือมันจะปึงนะเป่งมาได้เลย
จะโชว์แค่นี้นะครับ แล้วก็ให้กรรมการตัดสินนะครับ
เดี๋ยวเอามาดูเจ็ดร้อยเนอะ
เพราะว่าทุกปีก็จะปล่อยขึ้นไปแล้วก็จะมีเครื่องบินแล้วก็จะมีประทัดนะครับ
เอามาดูเจ็ดร้อย เอาเลย นะครับ นะครับ
แต่ปีนี้โชว์แค่นี้นะครับ
ทุกปีทำปล่อยนะครับปีนี้
มาได้แล้วโอเค
โอเคโอเค
ย้ายไปตะวันออกเลยครับย้ายไปที่ให้ตะวันตกเลยครับ
ครับก็เป็นปีแรกมีเครื่องบินมีอย่างต่างๆ
อันนี้มาลุ้นกันต่อว่าตัวอะไรนะครับ
นะครับแต่ปีนี้ดีใจเทศบาล
อันนี้เจ็ดร้อยแผ่นนะครับ
นายกเป็นต้นเสียการสาบาน
จะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ
จุดเดียวเลยเราเอาเรื่องออกมาเนาะกันสวัสดิ์สวัสดิ์นะครับ
นะครับเพราะเราจะมีเวลา
เก็บได้มหารางวัลครับ
เออนะไปก้อยไม่ต้องฟังนะแกนควันเอาคนเนี้ยก็แกนควันอึกอึกกักกักอ่ะ
ครับปลูกไว้นะครับ
เป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่
เสียดายนะครับว่าปีนี้ไม่ได้ปล่อยขึ้นนะครับถ้าปล่อยขึ้นนี่สวย
ที่เขาต้องรักษานะครับเพราะว่า
ต้องครับ
ในที่เดียว
มากครับ อันนี้ลมเต็มควันเต็มเลยนะครับ
เข้ามาเราปูแล้วในงานวันที่ห้ามันใหญ่อลังการแต่แต่
เด็ด
เนาะ
วันนี้สวยสวยมากครับ
เด็ดที่เพลงของทุกปีเนาะนายกเนาะ
ครับของของทุกปีนะครับที่เทศบาลเอง
เด็ดยี่เพลง
โอ้โห
โดยได้
อ่า
สนับสนุนสปอนเซอร์จากวันนี้ไทยเบฟ
สวยงามจริงๆครับ
ครับ
นะครับแล้วก็กองทุนวิจัย
ครับ
จากของอาจารย์ธนพล
ก็ต้องขอบคุณ
นะครับต้องดึงมันต้องดึงกันนะครับเพราะว่ามีสายดึงรอบมันตัวเจ็ดร้อยแผ่นน่ะ
โอ้ต้องใช้ความชำนาญอย่างมากเลย
เพราะว่าถ้ามีลมมีอะไรต่างๆมันก็จะ
อันนี้ก็ยังแฟนลบไปแห้งนะครับลบไปแห้ง
หน่อยมาก ครับยังลมไม่แห้งนะครับแดดก็เริ่มเป็นใจให้ครับ
ครับ
หมู่เฮาทุกคน นะครับ
อ่า
เนาะเสียดายนะ
เหมือนกันที่เป็นไง อาจารย์ช่วย พี เอ ครับ
อาพีเอเป็นเอาตัว มาร่วมแข่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าในส่วนของ หมู่เฮานะครับมันก็เป็นลูกทางเหมือนกันที่จะได้สปอนเซอร์เนอะ
จะสิบเอ็ดโมงแล้วแสงยังไม่มีเลยนะครับ ฟ้ามืดเลยนะครับ
ว่า ก็ปีนี้ปีหน้าเนี่ย ในส่วนของหมู่เฮาไปถามแถวนิคมมาคุณจะมีตัวมาสคอตอย่างเกาหลีเนี่ยวันนี้ที่ตัวเกาหลีเนี่ยก็จะมีตัวทำบุญไปมา
ยกไป ห้าพัน
ไปกลางเลยเนี่ยไปกลางเลยเนาะเดินไปกลางเลย
ครับเอาไปกลางนะครับ
ไปกลางเลย
ใช่ไหม พีเอไทยทีมสายแล้ว
ไทยนี้นะทีมขาไป
รางวัลที่หนึ่งนี้ได้
เออเขาซิเกา
รุ่นประชาชนนี้ได้หมื่นห้าเลยนะครับรุ่นประชาชนรางวัลที่
อ่าถูกต้องหรอ
อ่าการมวยแล้วนะมวยนะ
หนึ่งนะครับ ถือว่ารางวัลสูงเลยนะครับ
นายกเชิญนายกเชิญนะ
โอเคครับผมครับ
อะไรหูพีเอหน่อย
หาชมได้ยากนะครับงานแบบนี้
โอเค
ส่งเดี๋ยวส่งให้ผู้จัดการพีเอ
นะ
ครับเป็นการเปลี่ยนจอใจนะครับคนนี้ผู้จัดการ
ผู้จัดการเปลี่ยนมาเนี่ย
ครับ
ฮะ
แต่นั่นเนาะกำลังสอนหาอยู่นะ
เออที่ลินเนี่ย
มาชมกันต่อแล้วครับ จะเก็บภาพให้
รุ่นนี้หูจักแล้วรุ่นนี้หูจักหรอ
เยอะที่สุดนะครับ
หูจักเออเออแล้วรุ่นไหนหูจักวะเนี่ย
โอ้หันหน้าไปทางนู้นซะแล้ว
ฮะแม่นะหูจักหรอ ว่าหูจักมีใครให้หูจักตัวนี้สักคนนุ่ม ฮะตัวนี้มาจากการ์ตูนเรื่องไหน ฮะ
เดี๋ยวหันหน้ามาแล้วครับ
ฮะตัวนี้มาจากการ์ตูนเรื่องไหน ฮะหันมาไม่หน่อยหันมา ฮะดราก้อนบอลนะ
อ่าดราก้อนบอลนะครับ ดราก้อนบอล
โอ้ใช้ไฟดับ
จากดราก้อนบอลนะ
อ่าเนี่ยหันหน้ามาแล้วครับ
อันนี้เด็กกลางทุ่งเนาะ
อันนี้ตัวสินเจ้าคุณคุลิลัน คุลิลินคุลิลิน
เหมือนโชกุนหรือเปล่า
เนาะ
หรือว่าอะไรสักอย่าง
เด็กกลางทุ่งนะครับอ่าสนามหนึ่งเด็กกลางทุ่ง
ต่อได้เลย วางงดงาม
ครับผมวิ่งหัวฝายนะพร้อมกับสนามสองเลยนะครับผมวิ่งหัวฝายครับ
นะครับ ของเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันออกมานะครับมัน
เราต้องใช้ควันแบบเยอะมากนะ
งามงดงามนะครับที่ในการใช้ทั้งหมดนะฮะ
ครับ จ้าก็ได้ครับ เวลาเขายังเหลืออยู่นะครับ
นะ
เวลาเหลือ
ก็
อันนี้เด็กกลางทุ่งนะครับ สนามหนึ่งนี่เด็กกลางทุ่งนะครับ
วันนี้สีสันสวยงามครับ
ครับก็ขึ้นมาละ
เด็กกลางทุ่งสารพี
อันนี้เป็นกระทงนะครับ
โอ้โอ้
กระทง นะฮะ งดงามนะครับส่วนมากลางนี่เลยนะนุ่ม มากลางเลย
โอ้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 
เออ
สนามสนามสองนะครับ
เออเดี๋ยวเข้าที่แล้วก็มากลางเลย
ขงเบ้งหัวฝายครับถ้าพร้อมก็ลงสนามเลยนะครับ
เออ เราถ่ายนายกกระหลังนี่เหรอ
ขงเบ้งหัวฝายลงสนามเลยครับขงเบ้งหัวฝาย
อ่า
ลงสู่สนามเลยครับ
ครับอ่าอ่า
ครับอันนี้ก็ ใจกระดาษห้าร้อยแผ่นนะครับใจกระดาษห้าร้อยแผ่น
เนอะ ครับว่าตึง
เออ
มันมีโสเสือกระลันทั้งหลัง
ถ้าสมัยก่อนแผ่นในการ์ตูนโชเจสีก็จำได้
นะก็ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องฟังของเขาเอามันตั้งตั้งกรรมการจะได้ให้คะแนนเอามันหันหน้าให้กรรมการอยู่กลางๆเนาะคนจะได้ถ่ายรูปตัวเฮเลทับปี้
ตัวนี้ประมาณห้าร้อยแผ่นนะครับ
เนาะ นะครับเนาะ ตั้งหน้าตามอย่างต่างๆคนจะได้เก็บภาพประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่าฮาลำพูนโนดมันจะเก็บ
เดินรอบเลยนะครับเดี๋ยวก็จะได้ถ่ายรูปนะครับ
อันนี้สวยนะครับมาลุ้นกันต่อ
จะได้ถ่ายรูปนะครับ
เนาะเพราะว่าแต่ละแก่นเนี่ยเขาก็ ใช้เวลาเขากะนายกที่แรกกะ เซตเป็นบ่ายโมงวะนะแต่อันนี้คงจะเซตก่อนแต่เขาก็ไปก้อยนะครับ
เฮ้น้อยมาใกล้ใกล้
มีงวง
โอ้ย
ต้นไม้
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลยครับเพื่อน
มี
โอ้ย
เมื่อว่าเนี่ยเดี๋ยวขยับหน่อยรอมันรอมันปิดหน่อย
งวง มีปีก ครับ
อ่าเดินขยับมา
อันนี้ก็ปี
เดี๋ยวค่อย
ทางกลางหน่อย
ปีนึงก็จะได้พอ
ๆไหวนะ
จะเรียกว่าโคมลอยหรือ
ครั้งเดียวนะครับปีหนึ่ง
ครับ
ว่าว่าวควัน
แล้วก็บัดซ้ำกัน
งานยีเปง
ก็ได้นะ
ด้วยนะครับ
งานยีเปงแม่นแล้วครับ
แล้วแต่จะเรียกนะครับ
บัดซ้ำกันด้วยนะรูปแบบทุกอย่าง นะครับมีงวง
อันนี้เป็นรูป
มีงวงมีงา
หัสดีลิงนะ
มีงวงมีงานะครับ
เซ็ต นะครับไปดูที่เสาไฟฟ้านะครับอันนั้นก็ไปลองเดียว ไปก้อยครับมันถึงเซ็ตพอพอดีเราก็เดินรอบพี่น้อยเนาะอากาศมันเปลี่ยนใจสำหรับปีนี้ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ปล่อยขึ้นข้างบนเขาก็
เลยนะครับที่หน้าศาลาประชาคมได้เลยนะครับ ในตอนนี้ครับ
บอจงคม
นี่ก็ตุ๊ปี้อ่ะพอจงจะขึ้นแล้ว
น้องเขี้ยวกุด
ชมกันต่อเลยนะครับ
เนี่ย
ไปไหนละตุ๊ปี้หายไปไหนละ
น้องเขี้ยวกุดนะครับน้องเขี้ยวกุด
มันอยู่ในการ์ตูนตลกนี่หว่าช่องเจ็ดสี่สมัยตะกอน สมัยตะกอนสมัยใดก็หมูด่ะ
เออรู้สึกว่าได้เริ่มเดินแบบนางงามเนอะ ฮะเออ
เอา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 ขึ้นไม่เป็น
เออเออเดินไปว่า เนาะไปก่อยเดินไปพวกไฟมันออกแล้วหรอหัวก็ประคองประคองไป เนาะน้องเขี้ยวกุด
น้องเขี้ยวกุดนะครับ
อันนี้บอโจง
ใช่ไหมครับเขาจะใช้ลมพัดลมเป่า
ก็ อดีตท่านสอทอ
ในไฟให้มันเป็นควันนะครับ
อดีตท่านสทโอก็มาให้กำลังใจนะครับ
จนกว่าจะเต็มนะครับแล้วก็ปล่อย
ครับเริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นละพญานาคพญานาค พญานาคน้อย
อ่า
อันนี้พญานาคนักบิน
อ่ามาดูครับว่าสวยไหม
พญานาคเออ
แต่มันรอดรอดน้ำโค้งขึ้นมาเนี่ย
แสงแดดเริ่มมาแล้วครับ
พญานาค
ว้าวสวย
มันมีเขี้ยวหุ้ยเดียวแบบพญานาคนะเขี้ยวสองอันนะผมว่ามัน
ดูยังไงให้เป็นพญานาคครับ
อาโชว์น้อยหมุนน้อย
เป็นพญานาค
ดูยังไงให้เป็น
น้อยหมุนน้อย
เอ
พญานาคดีครับ
อช่างกล้องไปจะได้ถ่ายหู้
เออ เอ อหมุนน้อยเดินโชว์น้อยหมุนไปน้อย
ครับผม อ่าหมุนซ้าย
เออหมุนซ้ายหมุน
ก
ซ้ายหมุนข็วา
ขวาไปเลยสองคนนะเดินเออหมุนนะเออดี
ถึงแม้ไม่ได้ปล่อยขึ้นไปก็ สวยไปอีกแบบนะครับ ก็ยังสวยงามเหมือน
เอาหมุน
นั่นละ
เดิมนะครับ
ไป
ไปเลย
โคม
เดินไปเลย
แฟนซีเมืองลำพูนนะครับหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายให้มันถ่ายรูปเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
นั่นละวันหน้าแต่งตัวแล้วรอนะบ่า
ละครช่องเจ็ดสีกันใส่ช่อง
อันนี้ใหญ่นะครับอันนี้
อ่าเสียเอเวนต้าละครช่องจะเสีย
แปดร้อยกว่าแผ่นนะครับ
การ์ตูนการ์ตูน
กะ โอ้มันจะใหญ่ด้วยนะ
เสืออาวันต้าอะ
อ่า
ว่า
เสียไอวันต้า
เป็นรูปเสือนะครับ
เออ
ตั้งตั้งละโชว์เตอร์เดอร์เดินไปเดินมาเตอร์ครับ
เสียดายฟ้ามืด
โอ้ปะทูก็สุมาภัยตัวเด้อเพราะว่าเราได้
หัน หันซีด้านเลยนะครับตักพี่น้องอย่าได้ถ่ายรูป
บัตตัน เกินบัตตัน
ทั่วทั่วกันนะครับ
เริ่มเริ่มเข้าที่เขาเริ่มเห็นลวงเห็นลายกันละ
ครับ
นะครับสบายสบายแต่จะได้ก็ อ่าอันที่ปล่อยอันแรกๆก็ชดเชยคะแนนนี่ด้วยเนอะ
อันนี้ก็
กรรมการเนอะเพราะว่าอันนี้เริ่มเข้าที่เข้าตังเป็นตัวอย่างละ
อันนี้แปดร้อยกว่าแผ่นนะครับนี่ใหญ่น้อยครับ
นะ ครับ ตัวมันใหญ่นะครับ
ครับ
นะครับ
ปีหน้าจะมีลักเกตเดินโชว์เด้อ นะครับ ปีหน้านะครับจะมีลักเกตเดินโชว์ตัวเอง
แผ่นสิบคะแนน
แถมสิบคะแนนครับ
โอเค
แต่ ปีหน้าอาจจะมามีเครื่องบินนะหรือว่าถ้ามันปล่อยได้ก็มีเครื่องบินมันก็มีบัตรทุก น้อย
เอาอีกหน่อยเอา เอาลูกเล่นเอามีมีจรวดมีอย่างเครื่องบินเก่าละ
เออ
ปล่อยได้ไปได้
อ่าหมุนไปอยู่หมุนอยู่เตียนนะเออ
หมุนไปไป เออ
ครับ
เริ่มเข้าที่ละ
เออเริ่มเข้าเริ่มเข้าตีเข้าตางละ
นะ มาละทีมขวัญใจน้องเมีย
อ่า
ด้วย ทีมงานก็
มาดูตัวนี้กันนะครับสวยจะสวยขนาดไหน
ดีใจนะครับ ที่เทศบาลลำพูนและทีมงานจะมาละกันี
ปีนี้เป็นป ที่เจ็ดแล้วนะครับที่จังหวัดลำพูนจัดโคมลอยแฟนซีสวยๆแบบนี้นะครับ
เขาก็ถือไว้ว่าคนกับฮือปล่อย จะได้ก็จ้างแต่เขาก็ปรับรูปแบบ
เข้าเจ็ดปีละ
นะครับเพราะว่าโดน
แม่นครับ
ปลัดอาวุโสครูครูท่านเลขาบอกว่าถ้าทำผิดระเบียบกฎหมายจะดำเนินการหนึ่งห้าเจ็ดผมก็
นะครับ
พูดกับตัวแท้มันมาเหมือนกันเลย
อ๋อขวัญ ขวัญใจน้องเมีย
อ่าครับ หมุนโชว์ครับหมุนโชว์หมุนโชว์หน่อยครับ
หัวใจน้องเมียมาละหัวใจน้องเมีย นักโทษชาย นะเบอร์สิบสี่ นักโทษชายเบอร์สิบสี่นะครับ
อ่า
จะไปซื้อหวยก็ หนึ่งสี่อ่ะ
มาแน่มาแน่มาแน่
ไปโหยตัวเองนะครับหนึ่งสี่
ฮะ ฮะตุ๊
ห้ามประมาทห้ามประมาท
ฮะใส่กระถางหน่อยจะได้ให้ดู เรากินนี้ยังแก้วนะ
อันนี้นักโทษชาย
เพื่อนจะได้ช่วยเก็บภาพ
ของขวัญใจของเมียนะครับ
ครับนักโทษชาย
ครับผม อันนี้ก็โชว์เต็มที่นะครับ
ลมลมเริ่มแห้งครับลมเริ่มแห้ง
ลงแหงได้นะครับลงแหง
เพื่อ
มี
อันนี้
จะ
หนึ่งมีที่ปิ้
มันจะ
เจ็ดเสียนที่เขา
งหนึ่งนะครับ
แปดร้อยกว่าแผ่นนะครับพญายักษ์นะครับ
เด้อเจ็ดเสียนอยู่ที่เขาเด้อดูเด้อที่บอก
อ่า
พญานาคเจ็ดเสียนอยู่ที่เขา
อ่า
แปดร้อยแผ่นแปดร้อยแผ่นเด้อ ดูที่เขามันปึงหมดเลยนะอยู่ที่เขา เนาะ
แม่น
เออ
เอาละครับ
เขาอยู่ตั้งบน
คณะกรรมการนะครับขอช่วย
อยู่
อ่า
ดูแลด้วยนะครับ
บนสุดเจ็ดเสียงนะครับ
มันจะต้องเป็นทีมงานนะครับปึงเนี้ย เนาะเออหมูเขาก็ช่วยกันเดิน นะครับ อ่ามันปึงไว้ใหญ่
เอาละครับตั้งแล้วครับ
ตั้งละตั้งละตั้งละ
พญานาคราชเจ็ดเสียนนะครับ
อ่าเสียนมันอยู่ตั้งเขาเด้อ
อ่าตั้งบน
เสียนอยู่ตั้งเขา
อยู่ตั้งบน
นะครับมาดูได้เลย เอ
โอเค
อ
ครับ
โอเค
อันนี้น่าจะติดรางวัลแน่ครับอันนี้สวยนะครับ
ครับเดินหน่อยเดินหน่อย
น่าจะ
อ่า
ครับ
ติดรางวัลครับใช้หลายคนดึงไว้เลยนะครับ
หันหน่อยหันหน่อย เออ
งามงาม
งามงาม
มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ
งาม นะครับ
ใช้สี่ห้าคนดึงไว้นะครับ
ครับ พญานาคราชนะครับของทีมงานเทพยักษ์ครับ
ครับผมทีมงานเทพยักษ์นะครับขึ้นละ
เป็นพญานาคราชนะครับเมื่อกี้ผมบอก
นะครับในตำนาน
อ่าเทพยักษ์ก็อยู่แม่โป่ง
ผิดนะครับ ผมบอกว่าพญายักษ์นะครับ
วรรณคดี
แม่โป่งโดยสเก็ตเหมือนกันนะครับ
อ่า
อ่าหมุนทั่วๆเลยครับหมุนทั่วๆนะครับ
เอาเอา
เนาะแปดร้อยแผ่นแปดร้อยแผ่นนะครับ ในตำนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับการหนึ่งเดี๋ยว
กรรมการฮะล่ะ
เรียบร้อยเนาะอ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
อังเปาเมนขึ้นละอังเปาเมนตัวที่สิบห้า
โอเคครับ สนามสองนี่น้องเกิดทีมงานน้องเกิดนะครับ
อันนี้ก็สวยนะครับ
ครับ น้องเกิดคมลอยนะครับวันนี้ก็เป็นแมงเอ้ยเป็นกุมารทองเนอะไผ่แค่คอยัง
กุมารทองมาแล้วใครจะเอา
เออไผ่จะคอยังก็คอเนอะกุมารทองนะครับ
เออ ขอให้ไปตัวก็ตัวนั่นเด้อกุมารทองอ่ะ
อันนี้เป็นรูปกุมารทองนะครับ
ไข่หุ่มสาวแกแม่ไม้ก็ว่าไปเด้อของกุมารทองนะ
นายนายกอู้ถูกใจเฮ้ย
เออ เออมีตู้มาไปใส่น้ำมนต์เซ็ต
เอ อ
นะเนื้อนี่กุมารทองนะ
อ่า กุมารทองนะครับ
คนเยอะทุกปีนะครับ
กุมารทองสรรพคุณยังไงก็ทุกคนก็หู้กันอยู่นะครับ
อ่าสนามสอง
อ่าถ้าขอกุมารทองก็จะมีคนฮักคนหุง
แม่น
ลูกลูกน้องฮัก
สนามสองเป่าเลย
เอาก็
ลูกน้องหุง
นะครับ
นุ่ม
นะครับ
ก็เดินไปจังโชนนะเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมพัดลมพัด
อ่าเจ้านายฮัก
หันไปหัน
ลมพัด
หุง
สนามหนึ่ง
มานะครับเออไอ้น้องไอ้น้อยเดินไปครับสองทีมเล็ก
อ่า น้อยมา ลั่นนครได้เลยนะครับซอยเออ
กัปตันอเมริกา
มาดูวันนี้นะครับพัน
สอหีบเหล็กครับทีมงานสอหีบเหล็ก
พันสองร้อยแผ่น
ถ้ามา
มาแล้ว
น่า
กับปอย
ครับ
จะใหญ่ที่สุดของวันนี้นะครับน่าจะใหญ่ที่สุดของวันนี้แล้ว
ก่อนได้เลยถ้าพร้อมปล่อยก่อนได้เลยนะครับ
เพราะว่านี่พันสองร้อยแผ่นนี่หรอก
เออลั่นนครนี่ก็
จ้าหน่อยก็เป็นอย่าง
ถ้าถ้าอยากใจเย็นๆปันห้าร้อย
พันห้าครับ
อ๋อพัน
แผ่นครับ
พันห้าร้อยแผ่นไปดู
ห้าร้อยแผ่นนะครับโทษทีนะครับไม่ใช่พันสองครับพันห้าร้อยแผ่น
เต้ากับ ที่แข่งๆไปสามหน่วยอ่ะ <laughs> อันนี้พันห้าร้อยแผ่น
สอ
ขึ้นแล้วครับ
เหล็กเออ
ปูฤาษีหน้าเสือ พันห้าร้อยแผ่น
อันนั้นจะขอ
ใหญ่ที่สุด
จะขอจุดก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนู่นนะ
ในทีมงานแข่งในวันนี้
ครับผม
นะครับมาคือมาแล้วก็ยิ่งใหญ่โดยการ บรรจงสร้างของ ดอกแดงโคมลอย งวดหน้าก็จะเป็นดอกดำโคมลอย
ไปแล้วอันนั้นอันนั้นโชว์แล้วครับ
<laughs> งวดนี้มันดอกแดงโคมลอยงวดหน้ามันใส่กับดอกดำโคมลอยนะบ่ะ
อ่าสอหีบเล็กขึ้นแล้วนะครับอ่าขึ้น
นะ อ่ากัปตันอเมริกาขึ้นเลยนะ
เอ่อตั้งแล้วครับสอหีบเหล็กคณะกรรมการพอน้องเพชรเออ
แน่นอน
ตอนออกเพชรเอาเดี๋ยวหมุนก่อนหมุนก่อน
แน่นอน
หมุนหมุน
เออ
ครับเสียครับครับ
อ่าน้อยมาน้องเพชร
สอ
รูปใสอิ๋วเป็นรูปใสอิ๋ว
วันนี้ใหญ่มากครับ น่าจะใหญ่สุดเลยนะครับใน
สารพีสารพี
ของวันน่าจะใหญ่สุดของวันนี้นะครับ
สารพีคมร้อย
พันห้าร้อยแผ่น
ของขึ้นก่อน
อ่า
เนี่ยสารพีคมร้อยคนบอกเนี่ย
ฝั่งนู้นนี่จะขึ้นไปอีกแล้วนะครับนะไอจะขึ้นโชว์อีกแล้วนะครับ
เอาอย่างอ่ะ
ขึ้นโชว์ไปแล้วอันนึงนะครับอีกอันนึงจะขึ้นโชว์
มันเป็นอะไรอย่างอ่ะ
เพราะฝั่งนี้ต้องใช้เวลามันใหญ่เกินนะครับ
ฮะ เมียใดมาอยู่อ๋อโอเคกรรมการเนาะ เออ
กรรมการก็งงหมดอ่ะ
เออ
เมียดาแล้วเขาอยู่ละ
เออก็
ใส่อิวอะ
ก็สเปนสารพีคมร้อยมาเขาก็รู้ว่าแม่น
ใส่อิวใส่อิวหิงเกียหิงเกีย
อ่า
นะครับดูจะมี
อันนี้เมียดายังมาอยู่เลขาพุทธ
เรื่อง เรื่อง เอาปืนให้มันงามคือมัน
มา มาลุ้นกันครับ
อ่า
เป็นประวัติศาสตร์ไปทั่วโลก
ใหญ่ขนาดนี้
ว่าเมืองลำพูนน่ะ
จะขึ้นยังไงครับ
เรามีโคมลอยธรรมชาติโคมลอยขวด
จะขึ้นโชว์ยังไงนะครับ
อันนี้เป็นหูไซอิ๋วนะครับ
เนาะ อ่า นะครับ
นี่แหละครับงานแฟนซีของจังหวัดลำพูนนะ
ใส่อิ๋วนะครับ
เมียดาทีมงานเมียดายังมาอยู่นะครับ
ครับ ต้องมานะครับประจำทุกปีนะครับ
ครับเมียมด่าผู้คนนะเมียมาเนี่ย นะแต่ไม่ได้สตางค์ที่บ้านมันด่าสักคนนะ
เอาละครับ
เออเปิดนึกว่าว่าบุคคลใดบูชาเมียเป็นคนที่สุดแก่ชีวิตนะ
จะหลบไหม จะล้มใส่กล้องไหม
ได้เมียเขาต้อง
ได้มาแล้ว
ต้องบูชาไว้
น่าดูมันใหญ่ขนาดนั้นเนาะ ใช่ไหมโอ้
ครับ
เนาะมันออกไปทั่วโลกนะครับ
ครับ
ครับในส่วนของ
ดูนะครับผมให้เพื่อนๆดูต้องใช้คนดึงนะครับ
เดิน โชว์เลยนะ
เพราะ
เดินโจ
ครับ
ว่าปกติมันจะปล่อยไปเลยนะครับ
เลยครับ พันห้าร้อยแผ่น
ดูใช้คนดึงนะครับหนึ่ง
นะครับ
สอง
ฟูฟูสีมันเหมือนเนี่ยใส่ไปเนี่ยมันเหมือนมันครับข้างๆเขาก็จะปล่อยไป
สามสี่ประมาณห้าหกคนนะครับใช้คนดึงนะครับ
ครับอันนี้
ละเอาไปเลยค่ะนะเพ่งเทียไปละ
อ๋อเพ่ เข้ามาเลยครับสารพีคมลอย
สวยงามมากครับโคมลอยแฟนซี
เข้ามาเลยมา
เอออัน
ของจังหวัดลำพูนนะครับ
อ่าโอเค
นี้
ทีมงานอุตุ
นะครับเนี่ยพันห้าร้อยแผ่นนะครับ
ส่งตัวแทนเข้ามาถ่ายรูปหน่อย
อ่าท่านลุงโรจน์เชิญครับท่านลุงโรจน์
ลุงรอดนะลุงรอดแล้วนะ
อ่าท่านลุงโรจน์เชิญครับ
อลังการงานสร้างมากครับ
ท่านผอท่านสมฤทธิ์ท่านสมกรครับเชิญครับ
อ่า ครับ
มาทางละ ลั่นนคร
อันนี้
ลั่นนครนะ
เนาะ
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
ครับ อ่าโอเค
มาดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
ลั่นนคร
ไปไกเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ครับ ตึงมันตึงเหมือน
ฝั่งนี้เด้อ
เขาจะ
น้อยก็ดี
คือมัน
เขาจะเอาขึ้นประชันกันนะครับกับ
ปึงปึงกันสองอันเนี่ยมันจะเก็บภาพประวัติศาสตร์
เออ มันมันใหญ่พร้อมกัน
เนอะ นะฮาลำพูนเอาไปไหน
ครับสำหรับทีมงานสารพีนี่ก็
ฮะ
เป็นรูปผีเสื้อสมุทรนะครับ
นะอันนี้
นายกมามาเบเจอหน่อยเออมา
หนุมานครับ
เป็นแล้วครับ
นายกเจอหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้
ครับมาลุง
เออ
ยโอ้ยโอ้ย
รถ มาลุงรถมาครับ
อ่าลูกรถมาเชิญ
ล้มหรือเปล่า
มา
ครับ
มา
อ่าลูก
ล้มหรือเปล่าล้มหรือเปล่า
ลูกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรา
สุดท้าย นะครับ
เดี๋ยวเขาขยับมาใกล้ๆหน่อย
อ่า
อ่าขึ้นละขึ้นละ
ครับ อันนี้เป็นรูป ผีเสื้อสมุทรนะครับ
ครับเดี๋ยวเติมไฟกันหน่อยให้มันตั้งหมอ
เป็น อ่าเป็นรูปหน้ายักษ์ครับ
มา มาลุงรถถ่ายรูปก่อน
หน้าสาวงามนะครับ
มันยังไม่ขึ้นตั้งเลย
อ่า ครับ
เขาจะเอาไปคู่กันนะครับดูเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะครับของปี
เอาเลย
ครับก็
นี้นะครับ
น้องนุชสุดท้องนะครับ ปีนี้ปีหน้าพบกันใหม่ <laughs> นะครับปีหน้าก็คิดว่าเขาจะเต็มที่ได้นะครับ
ครับสองคนมันตั้งๆเนอะเดี๋ยวเอามาใกล้ๆกันหน่อย
อ่า
เนอะเพราะว่าประชันเนี่ยก็คือประวัติศาสตร์นะครับเดี๋ยวนายกจะ
ครับ ครับครับครับ
เชิญดู เอาเด้อ
ครับ <laughs>
มา เอาจอนมาหมดเลย มาหมดเลยมาเออมา
เออเอา
มามาเอวดีบอดี้
เป็นภาพประวัติศาสตร์โคมลอยแฟนซีของจังหวัด
เข้ามาเลยครับมา โอเค
เออมา
ลำพูนเลยนะครับเพื่อนๆจะไม่มีโอกาสได้เห็นแบบนี้นะครับเพราะว่าทุกปีจะปล่อยไปเลยนะครับ
โอโต้งี้ เอาไปว่าเซอร์
ทุกปีจะปล่อยไปเลยแล้วก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นแบบนี้นะครับ
อ่ะ ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ห้องกัน ใจเย็นครับ
สวยมากครับภาพนี้ครับ
โอเคนะครับพร้อมนะครับเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
เออ นี่เหรอ แม่นหมด
อ่าขึ้นอ่าเดี๋ยวจงตักขึ้นทางบุญพร้อมขึ้นหน่อยขยับเข้ามาหาทางนายกหน่อยเด้อ
อ่า
หา